เอา สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพี่น้อง วันนี้ก็มาช่วยสัปเหร่อครับ
เอาเอาโซ่ลงเนี่ย
เออเออโซก็โซโซ
เอาดึงลง
ไอ้นั่นแต่ละว่าเอาสูง
นี่ครับเอาโซมาส่งสัปเหร่อครับวันนี้ มาซอยสัปเหร่อ สัปเหร่อ สัปเหร่อปล่อยของครับวันนี้ เมียเปเลียดพี่น้องเอ้ย สัปเหร่อปล่อยของครับวันนี้ ไม่โคบ้างก็ดอกเออเฮ็ดไปเถอะ ไอ้ดมมันมันสิจมหรอรถไถเจ้า
นี่มันจมน้ำกันเลยเลย
มันเหนียว
เออ
จอดไว้นี่
กูจะจอดปลูกแม่งกันสิงไข่อยู่นี่แหละ
สองร้อยฟ้าไล่ไม่ถึง
<laughs> สัปเหร่อว่าขึ้นบ่ได้เอาจอดปลูกผักไว้นี่นะครับ
เดี๋ยวเราไถหน่อย
โอ้เบิ่งไปเล่นจังหยังของมันนี่เบิ่งว่ะพี่น้อง
ไว้แม่นบ่
โอ้
ไถหน่อยจอดอยู่กลางหน้า
ฝนตกแน่แม่วะ
เดี๋ยวเขาแล้วคุณเลย
ไอ้ดม ฝนตกแน่แม่เนาะ <laughs> ฝนตกนี่เรียบร้อยเลยครับเลย โอ้ ได้การครับ
ต้องมาสร้างว่าน่าจะขอจอดในปีนึง
เออ
ว่าบ่ได้เสียใจแล้วนะบ่ได้ไปงานบุญมื้อนี้นะ
นั่นแหละ
อ้างกินไปแล้วนะ
งานบุญอยู่ไสวะ
งานบุญอยู่ไหนวะ
คือ
โอ้ยโอ้โหสิวนอนอยู่บ้านซื่อๆก็ดีหรอ
เข้ามานี่เฮา นี่แหละเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดบุญแต่ว่าเฮาได้บุญหลาย
นี่เฮาได้บุญเฮาซอยเนาะ
อืมเฮ็ดบุญกับสัปเหร่อ
ซอยสัปเหร่อเฮ็ดบุญกับสัปเหร่อครับเสียดมว่า
บาป
บาปสัปเหร่อบาป
เรียกเรียนไผเอาเงินมานี่เลย นี่จะได้กับได้เลย
โอ้
กูว่ามันบ่มีแนวสอด
เอาน็อตมาหันนี่แหม่
มันบ่ลง
ก็ถืออยู่ว่า
นี่นี่เอาโซ่ก้อนี่เลยนี่ นี่
ลูกได้บ่
ก็ก็
ไปซื้อบอกหน้าบอกพ่อมากินได้นี่อีมดมันเลี้ยงนี่ เอาเงินไปซื้อนี่จะแก้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกซื้อมาหกแก้วเด้อออกไปก่อนมาเก็บเงินอยู่นี่
เดี๋ยวก็เลี้ยวแล้ว
ฮะ หน้าบอกข้าวปั้นไหม ร้านคู่บางเดือนนั่น แมนเอาหกแก้วเด้อมันจะของกินกันร่วมหกไปกินกับมันเป็นหยัง
นี่ครับมาเอาบุญสัปเหร่อครับ
ออกเงินก่อนเจ๊กอีหมด
ค่าดึงมันค่า
เออ
อ้าวจะมามาเอาบุญนะ
ค่าเทเลอร์
ค่าเฉลี่ยเจ็ดร้อย
ค่าเทเลอร์ตั้งหาก
จะจะบาทก็สามพันเนาะ
เอาปูหางลงกับขึ้นเท่าไหร่หรอ
มึงเอาเท่าไหร่ปกติเนี่ยอ่ะหันรถไอ้เกียร์ได้
ที่จริงกะกันระยะนี้ก็เหยียบหางพันหาแล้วเออ ค่ารถไถอีกพันหนึ่งเป็นสองพันหาครับ
เอาไม่ยันวะขมปาก
เออผมคอได้นี่
เก็บเล็กไปขาย
ไล่ออกไป ความพ้น
ลอง
ไล่ออกไป
<laughs> ที่แรกว่ามันสิเลี้ยงไปมากคือสิได้เลี้ยงมันแหละพี่น้อง <laughs>
ขึ้นได้นะรถไฟว่าแห้งคักเลย
รถกูสิจมก่อนนี่นะว่าเป็นหยัง
โอ้ยกูหิวเนี่ยวะ
กระเบื้องอันรถรถมาดึงกับรถจมเลย
โอ้ เพราะถ้าเอา
โอ้
กระชากให้สลิงขาดปากมันเลยบอกว่า
เออ
จำนวนที่สิฟาดแต่ของ
ก็ ก็ดังสับเปลือ โอ้ เอาละครับเอา มันหลุดเอาโซ่มาได้บ่
กันบักเตอร์น่ะ
เอา เอาเออเออ พวกคืนครับพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนห้อยครับเปลี่ยนห้อยโอ้ เอา เหยียบสลิงครับพี่น้องโอ้ เอา เออ ปอ ดึงถอยดึงถอยก่อน ถอยหลังก่อน สับเปลือมาสิคืนแล้วน้อยเดียวกัน โอ้
ง่ายไฟขึ้นได้นะ
เออ ท่านขึ้นได้นะคอยจะกลับบ้านแล้วมาสั่งเล่นวะ อย่าให้อย่าให้เขาสิซอยอยู่ดอก
อ้าวมันจะขึ้นแล้วน้อยเดียวเอง
แม่นบ่โอ๊ตไปเลยเนาะเนาะ
ไปแล้วไปยัง
เออ ดึงหลังวะ ถอยไปตั้งแข็ง
หัวกี้
กลับบ้านแล้วครับเสียดมไปอาดลาดเอ้า เอ้า
อะไรอะรถกลับบ้านอะไร
ถึง ถึงคุณมาถึงมั้ง
โอ้ตาย ได้การครับ
ขี่รถกลับบ้าน
เสียดมกลับบ้านอาลาดแล้วครับคุณ สับเปลือมึงเซ็ต
ตายแล้วสับเปลือ
เซ็ตมึง
เสียดมขี่รถนี้กลับบ้านแล้ว
เสียดมกลับบ้านแล้วมึง
เอาพอๆกันไหมสิ
โอ้ แต่ละตัวใหญ่ใหญ่บักลายใหญ่ บักนาเลี้ยงมาเลย เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอักถ่ายคลิปเอาผู้เดียวกับเมียเพิ่นครับพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยตัวครับตายขอรอท่านในพ่อรอบอยู่
กูบอกเอารถไถหน่อยนั้น
เออ ยันมาโอ้ยันมาขายเลยเนาะ
บอกเอารถไถเดินตามมึงเห็นไหมมาเห็นไป
เออ
มึงอ่ะ
ใส่สินคือพี่กายน่ะ
ไถหน่อยกับไถเลยนี่ดินเหนียวเหนียว
มาสิอันนี้จังสี่
เกือบขึ้นแล้วครับพี่น้องลอตเตอรี่ซื้อเจ้าบาทเกินนี่
สามหมื่น
แม่งยังไงวะ
บ่ถึง
มาต่อโซ่ไหม
ต่อต่อสู้เอา <laughs> ว่าจะกลับบ้านครับเสียดมมาได้แต่มาอยู่ครับ <laughs> มาอยู่ว่าแต่นี้กลับบ้านเหรอ <laughs> โอ้
ไปว่าลากไล่
เอาเรียนไปเรื่อยๆตอนที่ละสูตรเออ มันที่หัดนะ มันที่หัดเนี่ย สอดนี่แหละเอา มันตาสังละมันเป็น เขาไม่เป็นแบบนี้เอา
เขาถนัดกับผี
มันเธอรู้สึกยังไงผัวเธอ
สับปะเลอครับ
จะผ่านอยู่นะ
เฮ้ย
จริงจริงขึ้นบอกมัน
ก็ไหม
ว่า
เบิ่งเบิ่งท่านผู้ชมเฮา
แห้งกว่านี้แท้ละ
ผ่านบ่ เอาครับเอา <laughs> บ่ขึ้นพี่น้องโอ้ ไปปลดโซ่ปลดโซ่ดึงหลัง
ออกแห้งเลยเหรอ
ดึงหลังแม่
เออมาวิ่นเอาวิ่นเอาดีกว่า ไต่โซ่กันเลย
วินยังไงอีก
ไต่โซ่
กูนี่วินแล้วนี่ ยางไปยางมานี่
จะได้ไม่
ไต่โซ่อะ
ไปวะ
ถอยทางวีมันแข็งเด้ทางหลังนี่แม่นบ่
เออแข็งอยู่
นั่นแหละเอาก็ดึงลากไปเลยแล้ว
สำคัญมันมุ้ย
ย่างก็ลงมา
เอารถลงมา
เออ ลดลงมา ซับ ซับเปลือว่าใหญ่กูขึ้นได้เด้อว่าซั่น มันขึ้นได้นะกูจะกลับบ้านแบบบ่สั่งเลย
เอา ก็จะไปงานบุญเหรอ เราไปงานบุญจะไปถึงไว้วันนี้นะ
โอ้ เรียบร้อยครับ
อุ้ยเอาไปเอายังไกลแท้
เมียเมียเบเลสครับพี่น้อง
ไปเฮ็ด
เรียบร้อยเลยครับซับเปลือ ได้การเอ้าโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพบพอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยว ซอยสับเปลือวิ่นรถกันครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ